สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอครูมอสอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูมอสจะพามาทำกิจกรรม การเรียนการสอน การเล่นบิงโกคำควบกล้ำนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าบิงโกคำควบกล้ำของครูมอสเนี่ยเป็นอย่างไร ถ้าอยากรู้นะครับ มาติดตามได้เลยครับ วัตถุประสงค์ในการเล่นบิงโกนะครับ หนึ่ง ฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก สอง ฝึกประสาทสัมผัสระหว่างสายตากับมือ สาม ฝึกสมาธิ สี่ ฝึกทักษะการดู การฟัง การพูด และการสังเกตครับ ต่อไปเรามารู้จักอุปกรณ์ที่จะมาเล่นบิงโกกันเลยนะครับ หนึ่ง นะครับ แผ่นบิงโกครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะคะคำควบกล้ำไปครับ สอง ฝาน้ำอัดลมครับ สาม บัตรคำครับ ขั้นตอนแรกในการเล่นบิงโกนะครับ นำบัตรบิงโกครับ ที่คุณครูเตรียมไว้ แจกให้กับเด็กนักเรียนทุกคนในห้องครับ พอแจกเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณครูเรียกเพื่อนในห้องขึ้นมาหนึ่งคนนะครับ และให้หยิบฉลากที่คุณครูเตรียมไว้ แล้วให้เด็กโชว์ขึ้นมาครับ ว่าคำนี้คำว่าอะไร แล้วก็ให้เด็กอ่านออกเสียงครับ หรือถ้าเด็กอ่านไม่ได้นะครับ ใช้การสังเกตโดยการดูที่รูปว่ารูปนี้เป็นรูปอะไร เช่นภาพนี้นะครับ รูปปลา ให้เด็กนักเรียนดูว่าในกระดานบิงโกของตัวเองมีคำว่าปลาหรือเปล่า หรือรูปปลาหรือเปล่านะครับ ให้หยิบฝาน้ำอัดลมนะครับ มาวางที่ปลาครับ ทำแบบนี้นะครับ ซ้ำๆไปจนหาผู้ที่บิงโกครับ คำต่อไปนะครับ ให้ครูเรียกเด็กนักเรียนคนต่อไปครับ แล้วให้เด็กนักเรียนหยิบฉลาก และให้เขาดูภาพ แล้วให้เขาบอกว่านี่คือรูปอะไรครับ เครื่องบินครับ ถ้ามีนำฝาน้ำอัดลมมาวางได้เลยครับ คำต่อไปครับ เสือโคร่งครับ แปลงผักครับ คำต่อไปครับ ควัน แค่นี้ครับ ถ้าใครบิงโกแล้ว ถือว่าเป็นผู้ชนะครับในเกมนี้ คุณครูท่านใดสนใจนะครับ ลองนำไปทำให้น้องๆเล่นดูนะครับ อาจจะสนุกหรือว่าอาจจะเป็นคำอื่นหรือว่าเรื่องอื่นก็ได้ครับ ที่จะมาใช้กับกิจกรรมนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ กับการทำกิจกรรม การเล่นเกมบิงโกในครั้งนี้นะครับ ครูมอสหวังว่าคงสนุกแล้วก็เด็กๆคงมีความสุขกับการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ กับการเล่นเกมบิงโกนะครับ เด็กๆคนไหนที่ไม่ชนะไปไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวครั้งหน้าครูมอสมีกิจกรรมอะไรที่สนุกๆจะมาแนะนำให้น้องๆเล่นกันอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็หมดเวลาของครูมอสแล้ว ครูมอสขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ